สวัสดีจ้ะลูกๆ พบกับแม่ฟ้าอีกแล้วนะ วันนี้แม่ฟ้าจะมาสอน ปั้นผลไม้ที่ขึ้นรูปทรงด้วยทรงหยดน้ำนะจ๊ะ นี่ก็จะมีสตรอเบอรี่ มะม่วง ชมพู่ มะละกอ กล้วย แล้วก็แก้วมังกรนะจ๊ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า เรามาเริ่มด้วยสตรอเบอรี่กันเลย อย่างอื่น นี่วันนี้เราจะมาปั้นผลไม้จากรูปทรงหยดน้ำนะ ก่อนอื่นเรา ขึ้นด้วยวงกลมก่อน แล้วเราก็เอามือเนี่ย นี่เห็นไหม บีบเฉพาะตรงปลายนี่ ปั้น บีบเอาไว้ คลึงเฉพาะช่วงปลาย คลึงเฉพาะช่วงปลาย เห็นไหม เราก็ได้ละรูปทรงหยดน้ำ ของสตรอเบอรี่เรา บีบนิดหน่อยให้เป็นรูปทรงสตรอเบอรี่ เราได้รูปทรงสตรอเบอรี่เสร็จ รูปทรงหยดน้ำ รูปทรงสตรอเบอรี่ที่เราต้องการแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
มาทำขั้วกับใบ เราทำใบหยดน้ำมาแปะ เหมือนใบจะใหญ่ไป เอาออกนิดนึง นี่ไม้จิ้มฟัน ที่ เป็นลายของใบไม้ ไม้จิ้มฟันกรีดเป็นลายของใบไม้ ใบสตรอเบอรี่ แล้วเราก็ทำจุก ปั้นวงกลม แล้วก็ ทำเป็น ยาวๆขึ้นมา นี่ แปะลงไปบนหัว เอาใบไม้ใส่จึ๊บ เราได้สตรอเบอรี่ของเราแล้ว จะขาดไม่ได้เลย มันต้องมีเม็ดสตรอเบอรี่ใช่ไหม ทำลาย แบบง่ายๆ เอาไม้จิ้มฟันจิ้ม ให้รอบลูก จิ้มให้รอบลูกเลย
แม่จ๋า ปั้นสตอเบอรี่
เสร็จแล้วสตรอเบอรี่ของเรา ต่อไปเรามาปั้น มะม่วงสุก มะม่วงสุกเราจะใช้สีเหลืองเนาะ ปั้นวงกลมเหมือนกัน ขึ้นเหมือนสตรอเบอรี่เลย ปั้นวงกลม แล้วเราก็ใช้นิ้วนี่ช่วงนี้บีบให้แบนนี่เราจะได้รูปทรงตรงประมาณนี้แล้วนะ นี่ แล้วเราก็งอปลายนิดนึง งอปลาย ของมะม่วงเราจัดทรงให้คล้ายๆมะม่วง เราจะทำเป็นมะม่วงสุก
ไม่ทำได้
นี่ ผลมะม่วงสุกเราก็ได้แล้ว จัดทรง นี่ เห็นไหม เราอยากทำใบเหมือนเดิมเลย ขึ้นทรงด้วยรูปหยดน้ำ กรีดเป็นลายใบ บีบปลายนิดนึงให้แหลมๆ แล้วก็คั่วเล็กๆนิดนึง ติดไปบนหัว แล้วก็เสร็จเรียบร้อยมะม่วงของเรา ที่ขึ้นทรงจากรูปหยดน้ำ ปั้นไม่ยากต่อไป เราจะปั้นชมพู่กันชมพู่ ตัวนี้ชมพู่แม่ฟ้าใช้สีชมพูนะ ปั้นเหมือนเดิมเลยจ้ะ ขึ้นทรงด้วยรูปหยดน้ำเหมือนกัน นี่นะ ได้ละประมาณนี้แล้วเราก็บีบหัวเขาหน่อย คลึงกับพื้นก็ได้ เราก็จะได้ทรง รูปทรงของชมพู่แล้ว ถ้า ลูกๆมีไม้บรรทัด หรือว่าที่เราก็กรีดลงไป ที่กรีดเป็นรอยได้แล้วก็กรีด ตัวนี้เราจะทำ ช่วงก้นของชมพู่
แม่
นี่เราจะทำช่วงก้นของชมพู่ ใช้ไม้บรรทัดกรีดก็ได้นะจ๊ะ หรือไม้จิ้มฟัน หรืออะไรที่เราหาได้ ง่ายๆ ใจเย็นๆดินน้ำมันของเราอาจจะมีความนิ่มอยู่เนาะ เราก็ได้แล้วจ้ะ นี่ชมพู่ของเรา รูปทรงชมพู่เนาะ บีบตูดเขาจะ คอดๆหน่อยใช่ไหม ได้ละ ต่อไปเรามาทำใบและก้านกัน เหมือนเดิมเลยขึ้นทรงด้วยรูปหยดน้ำ แล้วเราก็บีบให้แบนแล้วก็ทำลายใบ บีบปลายใบเพื่อให้แหลมนิดนึงเพื่อความสวยงาม แปะลงไป ทำก้านนิดนึง แล้วก็วางไว้บนจุกนี่
แม่จ๋า
เสร็จแล้วจ้ะ ชมพู่ของเราเนาะ แม่ฟ้าตั้งอย่างนี้แล้วกัน ต่อไปเราจะมาปั้นมะละกอกันจ้ะ มะละกอ ทำเป็นรูปวงรีก่อนใช่ไหม ตูบมะละกอเขาจะแหลมๆมาทรงมะละกอจะคล้ายๆทรงชมพู่
แม่จ๋า
แต่หัวเขาจะแหลมหน่อย นี่ ได้มะละกอแล้ว แล้วก็ช่วงลูกเขาจะยาวๆแล้วก็คลึงให้มันยาวๆหน่อย ใช้นิ้วคลึง กำหนดความยาว ได้ละจ้ะมะละกอของเรา มะละกอสุกเนาะเราจะใช้มะละกอสุก ได้แล้วได้มะละกอสุกแบบนี้ มะละกอ ขอเติมก้านนิดนึงก้านมะละกอ ก้านมะละกอเขาจะใหญ่นิดนึง
แม่จ๋า
นี่ก้านมะละกอเขาจะใหญ่นิดนึงอึ๊บ ติดชุบ
ชุด
นี่เราจะมะละกอนี่ ต่อไป เรามาทำกล้วยกัน กล้วยแล้วก็แบ่งออกมา เพื่อเป็นวงกลมนะแบ่งออกมาเท่าๆกัน ปั้นเป็นยาวๆเราทำเป็นตรงนี้เราทำยาวๆหน่อย นี่ปั้นออกมายาวๆอย่างนี้ เนาะ ยาวๆอย่างนี้เลยหลายๆใบเลยแล้วเราก็มาเรียงต่อกัน นี่ นี่เนาะ หลายๆอันเลย เดี๋ยวแม่ฟ้าปั้นแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวแม่ฟ้าจะมาสอนตอน ที่เรียงกันแล้ว ตอนนี้แม่ฟ้าปั้นวงรี ยาวๆเนี่ย รูปทรง ยาวๆออกมา ได้แล้ว6 อันนะ เนี่ย พอได้แล้วอย่างนี้เราใช้สีน้ำตาลลูก สีน้ำตาลเราจะมาทำเป็นจุกนะ ตรงขั้วเขา จุกนี่ กลมๆปั้นกลมๆเล็กๆแล้วก็จุก วางไว้ จุ๊บ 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 นี่ เสร็จแล้วแล้วก็เรามาวางทับกัน งอนิดนึงเพื่อความเสมือนจริง กล้วยเขาจะงอหน่อยใช่ไหม ลองงอเขาหน่อย วางทับกันวางซ้อนกันนี่ 3อย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าใครอยากได้หวีใหญ่กว่านี้ก็ทำหวีใหญ่กว่านี้ได้นะจ๊ะ แม่ฟ้าทำแค่นี้พอ เนาะพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราทำขั้วจ้ะ สังเกตว่า จะเป็นสีเขียวเนาะใช้สีเขียวแทน อย่างนี้ก็ได้ สีเขียววางทำเป็น รี ได้แล้วจ้ะ กล้วยของเรา มาแก้วมังกรของเราก็ขึ้นด้วยวงกลมก่อน ทำรูปทรงคล้ายๆสตรอเบอรี่ ไว้อย่างนี้ก่อน เสร็จปุ๊บ เรามาทำ ยาวๆนี่นะ เราจะมาทำขนเขาขนแก้วมังกรทำยาวๆ ทำขนแก้วมังกร พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เอาสีเขียวมา ทำเป็นปลาย ขนเขา นี่ แปะลงไป นี่นะ อันนี้เราทำขนเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่แล้วก็บีบแบนๆนะลูก บีบไปแบนๆเลยแล้วเราก็มาติดเลย ติดตามรูปมังกรเนี่ย แปะตามไปเลยแปะสลับวางกัน
ต่อไป ก็
แปะสลับวาง แปะไปเรื่อยๆเลยจ้ะ แก้วมังกร ก็จะมี มันมีขนเนาะ นี่ แปะสลับวางไปเลยลูก นี่ก็เสร็จแล้วจากแก้วมังกรของเรา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แม่ฟ้าด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า